ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆนานาทุกคน สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็ เช้าแล้ว ก่อนที่จะออกเดินทางครับพาเข้ามาชมผักหวาน แตกยอดแล้วครับ แตก ดอกแล้วเห็นไหมครับ ดอกแบบนี้ก็ขายได้นะครับมีคน สั่งอยู่ ผักหวานส่วนนี้ปลูกไว้นานแล้วครับเกือบสิบปีแล้ว ปลูกตั้งแต่ก่อนเกิดคดีน้องอีก ต้นพี่เลี้ยงก็เริ่มทยอยตายไปเรื่อยๆแล้วครับต้นตะขบ คือผมตั้งใจปล่อยเลยครับปล่อยต้นตะขบเลย เราจะไม่แต่งไม่ตกแต่งกิ่งต้นตะขบแล้วครับปล่อยให้ตายเลย ตะขบถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะเริ่ม แก่ตัวมันก็จะเริ่มตายไป โดยธรรมชาติของมันเลยครับนะครับ อย่างพวกนี้ก็ มันก็เริ่มผุเริ่มตายไปนะครับ ผักหวานทุกต้นนะครับผมจะปลูกพี่เลี้ยงไว้มีต้นตะขบทุกต้น แต่เดี๋ยวนี้ปล่อยแล้วครับเริ่มปล่อย ให้ต้นพี่เลี้ยงตายแล้ว ที่บ้านก็กำลังทำความสะอาดโคนต้นผักหวานนะครับ มันมี พวกเถาไม้พวกอะไรขึ้นครับเราต้องคอยมาตัดออก ครับ อย่างวันนั้นผมก็ไม่มีเวลาก็ ตัด บ้างครับ ต้นมะยมก็เริ่ม แตกดอกแล้ว ออกดอกนะครับ นี่คือต้นมะยม เป็นดอกนะครับ ลมครับวันนี้อากาศ จะลมนิดหน่อย ขณะรอแม่น้องก็ พามาชม สวนกันครับเข้ามาชมเล่นๆ การปลูกผักหวานปลูกใส่ท่อมันอายุมันไม่ยาว ไม่เกินสามปีก็ตาย ถ้าเราปลูกอย่างนี้มัน รากฝอยมันสามารถ ขึ้นมาหายใจได้ครับขึ้นมาหาอาหารแถว ผิวดินได้มันก็ไม่ตายครับ ถ้าปลูกใส่พวก ท่อซีเมนต์พวกนี้ครับรากฝอยมันก็จะดิ่ง ดิ่งลงไปมันก็ ไม่สามารถงอขึ้นมาได้มันก็จะตาย ส่วนมากผมจะไม่ ได้หญ้าแบบใช้จอบใช้พวกนี้นะครับ ผมจะ แบบใช้เครื่องตัดหญ้าตัดคือปล่อยให้มันกึ่งธรรมชาติมากที่สุดครับ นะครับเริ่ม เห็นไหมครับช่อดอก กัด ช่อดอกพวกนี้ครับถ้ามันเป็นดอก เราก็เก็บขายได้นะครับ มีคนสั่งไว้ ผมขายแถวโคสูงครับแถวบ้านโคสูง แต่ก่อนผมเอาไปขายก็ ขายพวกยอดพวกนี้เขาก็ถาม ถามว่ามีดอกมีอะไรไหม ผมบอกว่าโอ้ดอกผมปล่อยให้แก่แล้วไม่ต้องปล่อยให้แก่นะปีหน้าเก็บมาขายให้เรานะเขาบอกเขาก็เริ่มสั่งเขารู้ว่าเรามีสวนผักหวานก็เริ่ม ที่จะมีคนสั่งแล้วครับสั่งซื้อ พวกยอดผักหวานแล้ว ตอนนี้ก็จะรกนะครับไม่มีเวลาตัดตอนนี้ก็ เร่งทำบ้านแม่น้องอยู่ ทำราวบันไดพวกทำราวระเบียงอยู่ครับ วันนี้เจ้าที่ไม่รู้ออกลูกขยันอะไรครับบอกว่าจะไปทำสีราวบันได ก็เลยให้ตังเติมน้ำมันไปร้อยหนึ่งเมื่อคืน พวกนี้ครับเห็นไหมครับรก มันรกยังไงมันก็ไม่ตายนะครับผักหวาน ติดง่ายครับนี่เห็นไหม ถ้ามองไม่ชัดจะเป็นเหมือนกับหญ้าเลยครับ เดี๋ยวปีใหม่นี้ครับมีช่วงเวลาหยุด พวกไอเทมหยุด ก็จะได้มาทำความสะอาดสวนผักหวานนี่ มาตัดหญ้าให้สวนผักหวาน ส่วนต้นยางนาก็นะสองปีแล้ว นี่ต้นยางนาสองปีครับลงเชื้อเห็ดไว้ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ผลยังไงเดี๋ยวผมไม่ยกเลิกง่ายๆนะเดี๋ยวผมก็หามาใส่อีก หาเชื้อเห็ดมาลงอีก อืมน้องพายุ พายุ มาครับตัวเล็ก <laughs> น้องพายุ จ้าเอ๋ ไปไปกับแม่เร็ว น้องพายุนี่ จะดื้อนี่ ต้นตะขบป่าผมเอามาปลูกไว้ก็โตแล้วครับ มีคนสั่ง ซื้อครับผมก็ซื้อมาเผื่อด้วยก็ลองมาปลูกดู ผักหวานมันก็ปลูกแบบแบบนี้ครับ แบบกึ่งธรรมชาตินิดนึง ถ้าเราปลูกเฉพาะผักหวานปลูกใส่ท่อ ปลูกอะไรมันก็ไม่โตครับมันตายง่าย นี่เห็นไหมครับ ถ้า ไม่มีอะไรมาทำมันผักหวานยากนะครับที่จะตายถ้าเราปลูก ปลูกแบบไม่ได้ดูแลเลยครับเนี่ยปลูกทิ้งไว้เลย เราก็ดูเหมือนต้นไม้ธรรมชาติแล้วครับไม่มีใครไปรดน้ำพรวนดินให้มันหรอกครับแต่มันก็โตมาได้ เราก็เหมือนกันครับดูแลแต่ต้นเล็กๆแล้วก็มันโตขนาดนี้เราก็ปล่อย เริ่มปล่อยแล้วครับ ปล่อยให้โตแบบกึ่งธรรมชาติไปเลย ปุ๋ยเคมงเคมีครับไม่เคยใส่ครับฮะ ปุ๋ยเคมีนี่คือผมไม่ไม่ใส่เลยนะครับ ผมจะใส่แค่ปุ๋ยคอก <coughs> กระเจียวก็เริ่มต้นเหี่ยวหมดแล้วครับ เดี๋ยวถ้าถึงฤดูฝนก็จะออกดอกให้เก็บละ เริ่มมีดอกกระเจียวให้เก็บละนี่ ร่องรอยพวกนี้ครับเจ้าตัวเล็กนี่ดื้อ มาคุยเขี่ย มาขุดจิ้งหรีดแล้วครับเจ้าตัวเล็กนี่แหละ กับไอ้ข้าวเม่า ต้นนี้ครับที่ผมชอบมากที่สุดนี่ ต้นคอนแคน แกง แต่ผมจะปล่อยให้มันเป็นดอก มันจะออกช่อดอกคล้ายๆกับดอก ไม่รู้จะพูดยังไงมันมันไม่เคยออกดอก มันเคยออกอยู่ครั้งหนึ่ง ถ้ามันออกดอกเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีก มันคล้ายๆกับดอกพวกดอกไม้ มันจะเป็นช่อคล้ายๆกับ ดอกมะพร้าวพวกนี้แหละครับ จะเป็นทลายออกมาแล้วก็มันก็ติดลูก ถ้าลูกสุกเราก็สามารถเพาะ เป็นต้นกล้าได้ครับ ผมเคยเพาะอยู่ ตรงไหนมีต้นตะขบผมก็จะแยกผักหวานผมเอาไปปลูกถ้าผมไม่มีผมก็จะไปซื้อมา แต่ปีที่ผ่านมาครับผมไม่ได้เพาะนะครับเม็ดมันผักหวานก็ เมล็ดมันก็ผมปล่อยไว้ก็มัน ฝ่อไปเลย มันเพาะไม่เกิดแล้วครับ นี่ต้นเม่า ปลูกหลายปีแล้วเป็นดอกแล้ว คือผมว่าต้นนี้ดูแลยากกว่าต้นผักหวานนะครับต้นมันโตแล้วครับแต่มันมีด้วงมากัด ตายมันแตกแขนงออกมาใหม่ครับแต่ต้นเดิมของมันตายหมดแล้ว นี่ต้นนี้คือต้นแขนงของมัน มันก็เลยไม่ยังยังไม่ออกดอก เดี๋ยวผมก็จะมาว่างๆก็จะมาพวกนี้ครับเอาต้นตะขบพวกนี้ออก เพราะว่า เราจะให้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ขึ้นครับ จะได้กินผลมัน ต้นตะขบนี่คือปลูกทำพี่เลี้ยงผักหวานอย่างเดียว ประโยชน์ของมันคือทำพี่เลี้ยงให้ผักหวาน ครับ แตกยอดแล้ว ครับนี่ยอดผักหวาน ไม่โฟกัสอีก เริ่มได้เก็บแล้วครับจะเริ่มทยอยเก็บ มกรากุมภานี่ก็เริ่มได้ มีผลผลิตออกมาให้เราอีกแล้วครับ ปกติก็ ถ้าจะเร่งมันก็ได้นะครับลูดใบมันออกแต่ อันตรายครับ มันเคยผมเคยทำแล้วมันเคยตาย ต้นโตขนาดนี้ครับ มันตาย ถ้ารูดใบบ่อยๆทุกปีทุกปีมันก็ตายครับ ไม่รู้จะติดผลให้เยอะไหมปีนี้ เดี๋ยวต้นนี้จะลองใช้ปุ๋ยพวกปุ๋ย มาลด ดอกมัน เพราะว่า ปีที่ผ่านมาติดผลน้อยมากครับต้นมะยม ต้นมังคุดก็เป็นช่อดอกอีกแล้ว มังคุดอะไรลูกกลม ลูกไม่เหมือนมังคุด ลูกไม่เหมือนละมุดต้นละมุดครับพูดผิด นี่ ลูกกลมเลยครับละมุดลูกไม่กลมอย่างเงี้ยครับ ออกจะบอกไปทางมังคุดมากกว่า มันเหมือนผลไม้ป่าเลย เป็นละมุดป่าหรือเปล่า เคย ได้กินนะครับ ติดลูกสองปีแล้ว นะครับเข้าบ้านก่อนเตรียมตัวไป เที่ยวกับแม่น้องอีกวันนี้ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่นี้ครับขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ